ติ๊กโพสต์คลิปน้องวีจิและศรราม ลั่นเจอบทลงโทษ ถ้าใจมึงมันกระจอก มึงก็ไปตายซะ หลังจากดาราดังอย่างหนุ่มศรรามนั้นประกาศแยกทางเลิกขาดกับอดีตภรรยาอย่างติ๊กกนิษฐริน โดยให้เหตุผลที่ฝ่ายหญิงออกมายอมรับมาจากปัญหาหนี้สินที่ตัวเองนั้นติดพนันออนไลน์ ถึงขั้นต้องนำทองของลูกไปขาย โดยรายละเอียดในการหย่าของทั้งคู่นั้นยังระบุ 6 ข้อตกลง หนึ่งในนั้นระบุว่าคู่หย่าได้แต่งงานอยู่กินกันเป็นเวลา 2 ปี มีบุตร 1 คน ได้แก่เด็กหญิงวีจิเทพิทักษ์ โดยคู่หย่าทั้งสองฝ่ายตกลงให้เด็กหญิงวีจิอยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชาย ล่าสุดนั้นติ๊กกนิษฐรินโพสต์คลิปเก่าของครอบครัว ระหว่างศรรามที่กำลังอุ้มน้องวีจิอยู่ในรถ และติ๊กพยายามจะอุ้มน้องวีจิ แต่น้องวีจิไม่ยอม พร้อมกับแคปชั่นว่า ถ้าใจมึงมันกระจอก มึงก็ไปตายซะติ๊ก วีจิเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะลูก วันนี้แม่ผ่านบททดสอบจิตใจตัวเองในโลกโซเชียลแล้ว แม่ยอมรับทุกความคิดเห็น ทั้งดีและไม่ดีได้ เปิดใจอ่านคอมเมนต์ เพื่อคำแนะนำดีๆมาปรับใช้ในชีวิต แม่ได้รับบทลงโทษด้วยความผิดคำด่าได้ หัวใจแม่ไม่กระจอก แม่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกกลับมามีความสุขแบบนี้อีกครั้ง เริ่มทำตัวเป็นคนใหม่ เป็นกำลังใจให้แม่นะลูก แฮชแท็กเป็นคนใหม่ แก้ไขสิ่งผิดพลาด ไม่ยุ่งเกี่ยวสิ่งไม่ดี ตั้งใจทำงานเก็บเงิน เพื่อเลี้ยงดูตัวเองและวีจินะ และนี่ก็เป็นโพสต์ข้อความอัปเดตล่าสุดครับของสาวติ๊กกนิษฐรินที่ได้โพสต์เอาไว้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ